ครับผม สวัสดีครับนายฮ้อยเผือกวิถีอีสานบ้านเฮาครับผม เอาละครับผมเฮ็ดหยังน้อ พากันเฮ็ดหยังน้อเนาะ
<laughs> สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
ยายนุ่ง
ครับผม
ยายนุ่งพาลูกพาเต้าแกะกุ้งจ้า
มือมันบ่ว่าง สาวอ้วน
จ้า
กำลังแกะกุ้ง เสียจังกินก่อนกาวัน
บอกว่าอยากกิน
กุ้งมะนาว
กุ้งมะนาว โอ้
กุ้งมะนาวปลาจักโลน่ะ
2 โลจ้ะ
กุ้งมะนาว 2 โล จ้ะ ปลา
2 โล
สดๆ จ้ะ สดๆ แซ่บๆ โดยเชฟตาลวันนี้ เชฟตาลครับผม โอเคครับผม อ่ะ จัดไป จัดไป
จ้ะ
ครับผม หลังจากที่เฮาเอาหัวกุ้งออก
แกะกุ้งเรียบร้อย ผ่ากุ้งเอาขี้ออกแล้วเฮากะแช่โซดาจ้ะ แช่โซดาพอกรอบๆ แล้วก็เฮาเอาน้ำโซดารินออกได้เลยจ้ะ
ครับผม โอ้ มาพริกบาดนี่ คักท่านผู้ชมครับผม
<laughs>
กุ้งมะนาวเพิ่นว่า
นัวๆ นัวๆ น้ำปลาร้าได้จ้ะเด้อ แล้วแต่เฮามักได้จ้ะ
โอ้ย ขาผู้น้อยละเคยแต่ก้อยกุ้งท่านผู้ชมเอ้ย มันกุ้งบักนาวลองเบิ่ง
จ้ะ
ผงนัวนี่ขาดบ่ได้ไปแม่นบ่
จ้ะ
คุณแม่
ผงนัวนี่ขาดบ่ได้จ้ะ ปลาจักหน่อย พอเฮาใส่น้ำปลาร้าแล้วจ้ะ
ใส่น้ำตาลเนาะ
จ้ะ
เพราะว่าให้มันออกเปรี้ยวๆ หวานๆ เนี่ยเนาะ
จ้ะ
แม่นบ่ เปรี้ยวหวานเนาะๆ
เปรี้ยวหวานนิด
เผ็ด โอ้โห เผ็ดนี่เผ็ดแน่นอนครับ เบิ่งพริกก็ฮู้แล้วครับ นี่เขาว่ากุ้งมะนาวเหรอ
จ้ะ กุ้งมะนาว
นี่แหละสาเหตุ
เน้นมะนาว
กุ้งมะนาวเน้น <laughs> มันเน้นบักนาวครับผม
จ้ะ โอ้ย เลยจ้ะ บีบเอาความเปรี้ยวตามที่เราต้องการเลยจ้ะ สดๆ น้ำมะนาวสดๆ จ้ะ
ความเปรี้ยวนี่เอาตามใจชอบเลยเนาะ
จ้ะ
โอเคครับผม อ่ะ เทียมยังมันได้รสชาติหรือยังคุณแม่ อ่ะ เป็นจังไหน
เปรี้ยวยังไม่ถึง
ฮะ
เอาอีกนิดนึง
ว่าอีกนิดนึง เอาจัดไป
จ้ะ
จ้ะ จัดไป
เอาให้สะใจ อ้าว
เอา
ได้การแล้วลูก
เอาชิมเบิ่งอีกเทื่อเด้อ ชิมเบิ่งอีกเทื่อนึงมันได้ยัง ไม่ได้จัดไปอย่างเดียว โอเคแล้วบ่
สุดยอดแล้ว
โอเค มา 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 มาบัด
แจกเลย
ข้าวคั่วลงไป โอ้ หลายๆ เลยติ
จ้ะ
โอ้ ก็ก้อยกุ้งบ้านเฮานี่แหละว่ากันว่าซั่น ได้ที่เรียบร้อยแล้วครับผม
จ้ะ
เอากุ้งลงเลยบ่บัดนี้
โอ้โห
กุ้งมะนาว โอ้ย ก้อยกุ้งบ้านข่อยนี่แหละครับว่าจังซั่น เพียงแต่ว่าเป็นกุ้งตัวใหญ่ซื่อๆ ว้าว
สะใจวัยรุ่นสีสันจ้ะ จี๊ดจ๊าด
คัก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 
นี่คุกเลยนะอีก
โอ้ เอาลงไป
สุดท้าย
มะนาว
มะนาว จ้ะ
โอ้โห
เพิ่มรสชาติจี๊ดจ๊าด เพิ่มสีสันสดสวย
ผักหลายๆ เนาะ
จ้ะ ไปหาสถานที่จัดเตรียม สวัสดีจ้า <laughs> โอ้ มื้อนี้ลูกสาวลูกชายชวนกิน กุ้ง
มะนาว
มะนาว ว่าซั่นว่า โอ้ย จัดไปจ้ะ มื้อนี้แซ่บๆ กับลูกสาวลูกชายกัน มาจ้ะ มา อ่ะ ลูกจัดการเลย <coughs> ลอง เดี๋ยวแม่ลองมะระก่อน เป็นไงลูก จี๊ดจ๊าดพอปะ
แซ่บแซ่บ
เออ
ปาดน้ำจวดๆ
บ่ ลูกสาวเพิ่นติดงานหลาย มื้อนี้ขอจัดจักหน่อยว่าซั่นว่า ลองบ่ลูก
แม่จัดโลด
<laughs> นี่ กินน้ำก่อน กุ้งสดๆ ขึ้นจากบ่อได้หนูลูก
บักนาวเปรี้ยวอ่ะ
ฉันสิว่ากุ้งมะนาวติลูก สดๆ จี๊ดจ๊าด
มันต้องมีผักแกล้ม ป๊าด
ดื่มน้ำก่อน โอ้ แซ่บหลายจนหาแก้ม
ป๊าด
มาละจักหน่อย นี่ลูก ถืกใจหลายติลูก โอ้ สวยกันใหญ่เลยลูกสาว ลูกชาย ยายนุ่งกับพ่อกัน ความเปรี้ยวตัดมะระ ได้ผลจ้ะ
เปรี้ยวตาปือว่าซั่น
โอ้ แซ่บบ่ลูก ยายน้องบ่ได้กินโดนเลยเด้ พอดีลูกส่วนกินก็เลยขึ้นอยาก
พริกเข้าใส่หลายอยู่เด้แม่ พริกกำมือนึงอะบ่เป็นกำมือตัวนั้นเนาะ
พริกเป็นถ้วย
กระปุกนึงอะนะ ได้
มันที่เข้ากันเลยลูกกับเผ็ดเปรี้ยว เอาเติมน้ำตาลนิดนึงเพราะมีรสหวาน ลองเฮ็ดกินมึงได้จ้ะ กุ้งมะนาวเฮ็ดง่ายๆแต่กินแซ่บจ้ะ มันคล้ายๆห้อยลาบนะลูกเนาะ มีพริกป่นมีข้าวคั่ว เน้นมะนาว
น้ำ กุ้งเต้น ก้อยกุ้งตั้งแต่มันอะ
เนี่ย จุ่มน้ำ
มาที่นี่ลอยขึ้นฟ้าเลย เพชรขึ้นฟ้าแล้ว
เพิ่นบ่ค่อยได้กินเผ็ดคือแม่เด้
ป้า นักสู้เลยไหม เป็นนักสู้เลยน้อง
มาละ อ๋อ ส่วงหวานส่วงหวานเลย หลังจากปีใหม่กินหยังกระแสบกระแสบกระแสบ โอ้ เป็นยังบีบบักนาวใส่อีกอยู่ เดี๋ยวแม่จัดเบิ้ง โอ้ ปากเนี่ย โล่งเลยบ่ลูก <laughs> เปิดออกอาการง่วงเป็นอากาศบ่สบายสบาย พอได้กินแบบนี้ก็ส่วง ครับ
แม่นักสู้ เหมาะสำหรับสายแซ่บ สาวแซ่บแซ่บ โอ้ย กินแล้วตื่น
มือเฮาเนี่ยแหละจ้ะลุย ใส่สอมมาได้ มันบ่ถนัด จ้ะ ดูดบักนาวใส่กัน
ป้าเป็นตัวไง
เอามะนาวแช่ไว้เอาเปลือกมะนาวแช่ไว้ แล้วก็จะได้จิ้ม น้ำ <coughs> โหจังสีแม่ให้กินตะโดนแล้ว มาเด้อพี่น้องเอ้ย กินของแซ่บก็เอิ้นเอาเอิ้นเอา อันไหนลงมือแล้วมันซาบ่ได้
โอ้ ละ ผมมาก
ผมจิ้มเลย หวานเป็นลมขมเป็นยา แม่สายแซ่บ
นักสู้พันข้าวเหนียวตัวนี้ สายสู้ บ่ไหวแล้วจ้าเผ็ดแห้ง พริกกระปุกหนึ่ง
นั่งบอกแม่คือว่าเอาเผ็ด
ไปแล้ว อยากสิแซ่บแต่ปากไม่ถึง
ๆบอก เก็บสู้พี่สู้น้อง ได้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะกินแล้วก็แซ่บแซ่บ มื้อนี้เมนูแบบ สบายสบาย อาหารแนะนำ เอาละบ่ลูก ป่ะ เดี๋ยวค่อยกินต่อ ยัน ใส่เวลาโดน ก็ คือเก่าละจ้ะ คลิปนี้ก็ฝากให้พี่น้องฝากเป็นกำลังใจให้นายฮ้อยเผือกวิถีอีสานบ้านเฮานำเด้อจ้ะกับยายน้องเด้อจ้ะเด้อ แซ่บๆก็ลูกมื้อนี้ขอตัวกันเด้อจ้าสวัสดีจ้า